เพิ่นไปไสเกาะ
กองสลาก
ผู้ใดไปกอง
พ่อใหญ่จัน
โอ้ ผีพ่อใหญ่จันที่เห็นอยู่วัดนั่นน่ะบ่
แม่น
เพิ่นเห็นพ่อเพิ่นเฮ็ดจังได๋เกาะ เพิ่นเฮ็ดจังซี่บ่
เออ บ๊ายบาย
โอ้
ยกมือขึ้น บ๊ายบาย มึงอย่าว่าห้าเด้อว่ะ
เออ 52 ติพ่อ
เออ คันยกอีกสองนี่ก็โอเคอยู่เลย
เพิ่นไปกองสลาก เพิ่นสิไปหมุนเข้าตัวนี้
เพิ่นไปหยังเพิ่นบ่
เออ
บ่ได้ถาม
เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นติ
เสี่ยวเพิ่นบ่เคยเห็น เพิ่นพานางไป พ่อใหญ่จันทร์มีเสี่ยวอยู่หั่น มีหมู่อยู่หั่น อยู่กองสลาก ไม่ไป
เอางวดนี้ตัวนี้ติพ่อ ตัวเพิ่นสิไปหมุนเข้าให้
เออ
ใส่ๆ เบิ่งแน่
ลูกผู้อะไรเก็บปลา แต่ขนาดผู้นั้น